สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะเรามาอยู่กันในเส้นทางค่อนข้างจะ adventure หน่อยนะ คือ มันเป็นทางลูกรังอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราโอ้ยรถไหลแป๊บนึงนะ เนี่ยมันเป็นทางลูกรังแบบเนี้ยแล้วลงเนินอ่ะ คือเมื่อกี้จอดอ่ะแล้วรถมันไหล เออ เนี่ยเราก็ปล่อยไหลไปก่อนคือทางเส้นนี้ ผมเชื่อว่าคนที่ขี่อ่ะตามต่างจังหวัดอ่ะมันจะต้องเจอทางแบบนี้บ้างนะครับเพราะว่าบางทีมันมันหมดโอ้ยมันหมดเส้นทางที่แบบเป็นลาดยางหรืออะไรเงี้ยมันก็เข้าทางลูกรังบ้างแต่อาจจะแบบสั้นหรือยาวแล้วแต่นะ เทคนิคในการขี่นะขี่ช้าๆอย่าขี่เร็วเพราะว่าโอกาสล้มอ่ะสูงเพราะว่ามันจะมีทั้งหินกรวดและทรายนะครับโอกาสล้มสูงสองถ้ามันมืดมากๆเปิดไฟสูงเลยครับเปิดไฟสูงได้เลย ถ้าไม่มีคนสวนมาหรืออะไรเงี้ยไม่มีรถสวนมานะเปิดไฟสูงไปเลยนะครับพอแบบว่ามีรถสวนมาหรืออะไรเงี้ยแล้วค่อยเปิดไฟต่ำนะ หรือว่าใครที่มีสปอตไลท์เนี่ยมันจะช่วยได้นะดังนั้นอ่ะผมแนะนำนะคือเปิดไฟสูงเลยครับเอาเราปลอดภัยครับเอาเราปลอดภัยเรื่องอื่นช่างมัน นะครับคือถ้าเจอคนหรืออะไรเงี้ย เออเราค่อยเราค่อยแบบว่าลดไฟต่ำเพื่อไม่ให้แยงตาเขานะครับไม่ให้แยงตาเขา นะ แล้วก็บางคนอย่างเงี้ยพอเจอทางแบบเนี้ยนะครับเจอทางแบบเนี้ย เอ่อ พยายามแบบเร่งให้เร็วผมบอกเลยครับว่าอย่าเร่งเร็วนะครับอย่าเร่งเร็วเพราะโอกาสล้มมันสูงเพราะมันมีหินนะครับเยอะบางทีคุณเหยียบหินแล้วฉลับแล้วล้ม โอกาสบาดเจ็บสูงนะครับ ดังนั้นค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆคลานไปประมาณสัก สามสิบสี่สิบ พอนะครับไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับยิ่งบางทีขึ้นเนินอย่างเงี้ย มันฉลับ นะครับ เนี่ยมันฉลับได้นะเพราะว่าล้อมันพร้อมที่จะแบบฟรีอยู่แล้วนะครับดังนั้นน่ะ อย่านะครับอย่า เนี่ยเห็นปะ เนี่ยผมผมค่อยๆไปเนี่ยเห็นไหมค่อยๆไป เนี่ยครับค่อยๆไป เนี่ย ขี่ค่อยๆไปเรื่อยๆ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 นะครับเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องไปรีบ เนี่ย คือ พอเจอทางแบบนี้บางคนกลัว ผมเชื่อว่าทุกคนกลัวแหละเพราะหนึ่งก็คือมันเปลี่ยวสองมันมืดสามแม่งไม่มีใครเลยอ่ะเนี่ยโอ้ยไม่มีใครแบบ อยู่เลยอ่ะดูดิสองข้างทางมีแต่สวนมีแต่ไร่บางครั้งอ่ะเราต้องขี่รถผ่านเส้นทางแบบนี้ในตามต่างจังหวัดนะ คือยังไงต้องเจอยังไงต้องเจอเจอมากเจอน้อยยังไงต้องเจอนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเมื่อเจอแล้วเราจะทำยังไง เนี่ยเจอแล้วจะทำยังไง ก็ขี่ไปเรื่อยๆครับขี่ไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับพอมันพอเราเปิด จี พี เอส แล้วเนี่ยพอมันเข้าทางหลักหรืออะไรเงี้ยนะครับพอมันเข้าทางหลักหรืออะไรเงี้ย เราก็ค่อยแบบเร่งความเร็วหรือใช้ความเร็วหรือว่าถนนที่มันเริ่มดีแล้วเริ่มมีไฟเนี่ยอ่ะเราค่อยใช้ความเร็วเนาะ เนี่ย คือถนนแบบอย่างเงี้ย ในตามต่างจังหวัดอีกอันนึงอ่ะที่ที่ต้อง ต้องระมัดระวังนิดนึงคือมันรำคาญไม่ใช่อะไรหรอกคือแมลงประมาณสักหกโมงทุ่มนึงอ่ะแมลงอ่ะมันจะเยอะมากนะครับดังนั้นอ่ะ ถ้าใครใส่หมวกเต็มใบหรืออะไรเงี้ยจะช่วยได้เยอะจะช่วยได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าใครใส่หมวกแบบเปิดหน้าหรืออะไรเงี้ยแมลงมันจะเข้าตา นะประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยจนถึงจนถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับเนี่ยคุณลองไปดูดินี่ประมาณสักหกโมงนิดๆเนี่ยเริ่มมืดแล้วนะครับเริ่มมืดแล้ว แล้วคุณลองคิดดูสองทุ่มอ่ะจะมืดขนาดไหน ดังนั้นอ่ะผมถึงบอกว่า เส้นในตามต่างจังหวัดอ่ะบางคนบอกว่าเฮ้ยสปอตไลท์มันไม่จำเป็นมันอาจจะไม่จำเป็นตอนที่คุณเอ่อ ไม่ได้มืดมาก แต่ถ้าคุณเจอสภาพการที่แบบสองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ยอ่ะ สามทุ่มอย่างเงี้ยดีกว่าสามทุ่มขึ้นไปอย่างเงี้ยสามทุ่มขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยนะครับ ผมบอกเลยนะ เอ่อคำว่ามืดของคุณน่ะถ้าอยู่ในเมืองอ่ะ มันมีแสงไฟอ่ะมันยังพอมองเห็นนะครับแต่ถ้าตามต่างจังหวัดอ่ะ มัน มันคือมืดแบบ มืดตึ๊บเอางี้เดี๋ยวมืดตึ๊บ มืดตึ๊บคือคุณมองแขนตัวเองยังแทบจะไม่เห็นนะเอางี้ดีกว่า คุณจะมีแค่รถ แล้วก็แสงไฟของรถแล้วก็ถนนแล้วก็สองข้างทางที่เวลาคุณสาดไปอย่างเงี้ย บางทีอย่างเงี้ยคุณจะคิดไปเองแล้วว่าเฮ้ยใครแม่ง ยืนยืนอยู่ปะวะ หรือว่าบางทีคุณเห็นเงาหรืออะไรเงี้ยแบบมันจะรู้สึกแบบว่าใครตามกูมาปะวะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆคือความมืดน่ะ ถนนถนนมันจะบอกเลยว่า มันจะให้เราคิดไปเองอ่ะเฮ้ย ใครแม่งยืนอยู่ริมริมทางวะเฮ้ย มันเงาอะไรวะ เฮ้ยแสงไฟข้างหลังมาเนี่ยคือรถรถมันตามข้างหลังมาปะวะ คือมันตามเรามาปะวะมันจะมาปล้นเราไหมหรือมาจะอะไรเราไหมหรืออะไรเงี้ยคือบางทีมันคิดไปเรื่อยครับมันคิดไปเรื่อยเพราะว่าทางมันเปลี่ยวมาก สองก็คือว่าบางทีอ่ะนานๆจะมีคนรถ ตามเรามาทีอาจจะแบบว่าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเงี้ยก็อาจจะแบบขี่ออกมาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะกังวลแล้วเฮ้ย แม่งขับตามเรามาตลอดเลยเว้ย แบบขับตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ยแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรเงี้ย เออเราก็จะกังวลจริงๆอ่ะและในสวนนะ อย่างเงี้ยนะขี่อย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นป่ะทางแยกทางเงี้ยผมถามนะถ้าคุณมาดึกๆแล้วคุณไม่ใช่เป็นคนชำนาญเส้นทางไปทางไหน อ่ะไปทางไหน เออ คุณบอกจะบอกว่าเลี้ยวโค้งเว้ย เลี้ยวโค้ง อ่าแต่ถ้าคุณมาทางเนี้ย ไปไหนอ่ะ เออถ้าคุณมาทางทางเนี้ยไปทางไหนคุณจะมาทางตรงหรือจะโค้ง เนี่ย แม่งตอบไม่ได้ มันตอบไม่ได้ คือบางคนแม่งจำไม่ได้เพราะว่าถ้าสมมติมันหลายๆโค้งหลายๆแยกเงี้ยซิกแซกซิกแซกไปอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงตรงเนี้ยมันไปทางไหนวะ หลงจริงแม่งหลง เชื่อผมเหอะยังไงก็หลง แล้วหลงอ่ะในสวนอย่างเงี้ย เรื่องยาวนะผมบอกเลย เพราะแม่งมืด เรื่องยาวอ่ะเดี๋ยวผมพาไปให้ดูนี่เลี้ยวเลี้ยวขวานี่ อ่ะเลี้ยวขวานะ อ่า เดี๋ยวผมจำลองให้ดูเลยเนี่ย ภาพบรรยากาศเลยนี่หกโมงแล้วจะมันน่าจะหกโมงแล้วแหละ เนี่ย หกโมงยังมืดขนาดนี้คุณดูเด้แล้วถ้าสองทุ่มจะขนาดไหน เออถ้าผ่านอย่างเงี้ยเส้นอย่างเงี้ยผมมีทริคนะ เปิดไฟสูงเลยเปิดไฟสูงเลย แล้วใครที่แบบว่า เห็นรถตามมาข้างหลังนะ ชำเลืองมองรถข้างหลังเลยเอ๊ะชำเลืองมองแบบกระจกมองข้างเลย มากี่คน เออมากี่คนผมจะชำเลืองนี้เลยมากี่คนสอง แม่งเร่งเครื่องมาเข้าประกบแล้วเปล่า นะครับเตรียมเตรียมก่อนเลย เออ เตรียมก่อนเลย นะครับว่าว่าจะยังไงนะครับจะยังไง เออ เนี่ย ผมบอกเลยนะ เนี่ยแม่งอันตรายมากเลย เนี่ยผมจำลองให้ดูเห็นไหมเนี่ย หกโมงแล้ว เนี่ยถ้ารถจอดอย่างเงี้ยทำไง เนี่ยอยู่ดีๆแม่งจอดเฉยเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอยู่ดีๆแม่งจอดเฉยเลย เนี่ย เห็นป่ะ คือคนแม่งอยากจอดจอดเลยอ่ะคือมันเป็นถนนที่แบบ มันมันไม่มีกฎอ่ะเพราะว่ามันอยู่ในสวนอ่ะเออแม่งไม่มีกฎแต่ดูดิ หกโมงมืดแล้วอ่ะมืดตื้อขนาดเนี้ย นี่คือคุณจะเห็นเลยว่าประโยชน์ของสปอตไลท์อ่ะแม่งมีประโยชน์แล้ว มีประโยชน์แล้ว ว่ามันมันช่วยคุณได้แล้ว เนี่ย นานๆจะมีแบบว่าจุดจุดหนึ่งที่แบบเป็นเป็นแหล่งชุมชนนะ แต่ถ้ามันไม่มีแหล่งชุมชนแหละแล้วแบบถนนมันวิ่งอย่างเงี้ย มืดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วสองทุ่มอย่างเงี้ย เออ จะทำไง แล้วถ้ารถคุณแม่งน้ำมันใกล้หมดอ่ะทำไง เออนี่แหละคือสิ่งที่ผมจะจะบอกให้ฟังนี่แค่หกโมงเองนะหกโมงจะทุ่ม ถ้าสองสามทุ่มขึ้นไปอ่ะ มันจะมืดขนาดไหนเวลาที่คุณขับผ่านสวนอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ อาจจะต้องเจออ่ะแต่อย่าให้เจอดีกว่า งู งูเลื้อย ข้ามถนน อืม ยังไงก็มีนะครับยังไงก็มี นะครับแต่เมื่อมันมืดแล้วอ่ะผมบอกเลยนะ จิตใจคุณอ่ะแม่งจะแบบว่าหลอกตัวเองใครแม่งยืนอยู่ตรงนู้นวะใครแบบแม่งแบบ เอ่อตะคุ่มตะคุ่มวะใครขี่รถตามเรามาวะ มันจะเป็นหมดเลยและยิ่งถ้าผ่านวัดนะโอ้โหพระเจ้า แม่งเดี๋ยวช็อกแบบเข้าหัวเลยแบบ เชี่ย ผ่านวัดที่แบบว่าคือคือไม่อยากมองดีกว่า กำแพงวัดหรืออะไรเงี้ยไม่เคยคิดอยากจะมองเลยว่าวัดนี้ชื่ออะไรแบบถ้าสามทุ่มขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยในต่างจังหวัดนะ แล้วทางเปลี่ยวๆอย่างนี้นะแล้วผ่านวัดนะ ผมไม่สนเลยว่าวัดวัดชื่ออะไรหลวงพ่อตื่นหรือไม่ตื่นหรืออะไรไม่สนแล้ว คือแม่งห่างได้ห่างเลย คือห่างได้ห่างเลยกำแพงวัดประตูวัดนี่ห่างเลย พยายามแบบว่าไปให้แบบ พ้นๆอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าพ้นๆคุณเชื่อผมเถอะจิตใจแม่งแบบว่ามัน มัน มันมีภาพจำดีอ่ะเออมันมีภาพจำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้เราแบบกังวลเลยแบบเหมือนหลอกตัวเองอ่ะจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกแล้วยิ่งถ้าแบบว่าตรงไหนไม่มีงานศพนะแล้วแบบหมาหอนนะโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยกล้วยน้ำว้า แม่งโคตรบิ้วเลยอ่ะแล้วทางมืดมืด ทางเปลี่ยวๆในต่างจังหวัดไม่มีบ้านคนผ่านวัดโอ้โหแม่งครบสูตรหมาหอนครบสูตรเลย ครบสูตรผมบอกเลยว่า เป็นเรื่องผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องขี่คนเดียวเป็นเรื่อง นะครับแม่งหลอนมากอ่ะผมบอกเลยถามว่าเคยเจอไหมเคย เคยถามว่าทำยังไง ก็ คิดซะว่าไม่มองแล้วก็ขี่ขี่ผ่านไปไม่น่าจะมีอะไรอะไรประมาณเนี้ยคิดอย่างเงี้ย นะครับ คิดอย่างเงี้ยแต่บางครั้งอ่ะแม่งอยู่ดีๆมีแบบ ไฟสาดออกมาอย่างเงี้ย คือบางทีเราก็ตกใจไงเฮ้ยเฮียใครอะไรเงี้ยบอกอ๋อบางคนเขาก็แบบว่าไปงานศพหรืออะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วแบบเขาก็ผ่านอะไรเงี้ยผ่านมาอะไรเงี้ยออกมาจากวัดหรืออะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นแหละเขาก็แบบว่าเออผ่านออกมาจริงๆมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรหรืออะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแหละ ผมก็เลยแบบว่าโอ้โหคือแม่งแบบ ตกใจเลย เนี่ย เนี่ยลองคิดดูนะประมาณหกโมงกับกับทุ่มหนึ่งเนี้ย แม่งมืดอย่างเงี้ยแล้วถ้าสองสามทุ่มอ่ะจะขนาดไหน นี่คือตามต่างจังหวัดนะมันมืดอย่างนี้จริงๆดังนั้นอ่ะใครที่แบบว่า มองว่าเฮ้ยฉันจะไม่ขี่ดึกเนี่ยเนี่ยผ่านวัดอย่างเงี้ยเออวัดอย่างเงี้ยยังดีที่แบบว่ามีมีไฟเอออย่างเงี้ยยังมีไฟแต่ผมถามนะ วัดต่างจังหวัดอ่ะ จะมีไฟแบบนี้ทุกวัดปะ เออจะมีไฟแบบนี้ทุกวัดปะ เออเอาอย่างนี้ดีกว่า ส่วนใหญ่อ่ะไม่มีไฟ เงียบๆดูโบราณโบราณ เป็นเรือนไม้ประตูไม้อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็มีแบบสถูปมีแบบโกฏหรืออะไรเงี้ย ตามกำแพงหรืออะไรเงี้ยมีรูปแบบคนที่แบบเสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ยข้างๆกำแพงหรืออะไรเงี้ย feel อย่างนั้นเลยอ่ะ เออ แล้วผมถามคุณนะ ถ้าคุณขับผ่านเป็นยังไง เออเนี่ย นี่แหละคือภาพบรรยากาศนะของจริงเนี่ย เนี่ยมืดขนาดนี้นี่ยังยังไม่สุดนะสุดประมาณสองสามทุ่มเนี่ยมืดกว่านี้อีก ดังนั้นน่ะ สปอตไลท์ถ้าติดได้ก็ติดผมไม่ได้เชียร์ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรกับใครนะ ถ้าไม่ติดก็ไม่มีปัญหาก็คืออย่ากลับดึกประมาณสักสองทุ่มก็ควรถึงที่พัก ใช้ไฟสูงยังพอได้อยู่ แต่ถ้าประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่งเนี่ยไฟสูงจะแทบไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่ามันโพล้เพล้ ไฟสูงเราแรงไม่พอนะครับดังนั้นน่ะ มันจะยังแบบมองได้ไม่เห็นชัดนะครับดังนั้นน่ะผมถึงบอกว่าถ้าสองทุ่มขึ้นไปแล้วเนี่ยอ่ะไฟสูงเนี่ยยังมีประโยชน์นะครับมันยังมันยังมองเห็นแบบไปไกลได้นะ ยังไปไกลได้ แต่ถ้า มีสปอตไลท์ก็ช่วยได้เยอะนะครับแต่ถ้าให้ดีก็คืออย่ากลับดึกเพราะบางทีมันอันตรายนะครับถึงแม้มีสปอตไลท์มีอะไรก็แล้วแต่เถอะมันก็อันตรายอยู่ดีนะครับอันนี้ก็คือเอามาแชร์ให้ฟังนะ